เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้คนยำ ตายขอให้ตายหนาพุ่น เขาจังย่องว่าหาญ เขาจังย่องว่าหาญเด้อค่ะพี่น้องปองไป ตอนนี้เราอยู่ที่ยุพาฟาร์มควายไทยนะคะ อยู่กับช่องโบแฟมิลี่ค่ะ พาพี่น้องมา ทำความรู้จัก กับพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มนะคะ ของพี่บัตรค่ะ ที่เรามองเห็นอยู่นี้ก็คือ เจ้าของฟาร์มกับ เจ้าเก่าจูเนียร์ค่ะ ก็คือพี่บัตรกับเจ้าเก่าจูเนียร์แล้วค่ะ หนูมาหอดพอดี มาแบบบ่ได้บอกเพื่อนค่ะมื้อนี้คือเก่าอีกแล้วมาจอบอีกแล้ว เพิ่นกำลังอาบน้ำให้เจ้าเก่าจูเนียร์อยู่ค่ะ บรรยากาศเป็นจะเย็นดีแท้ สวัสดีค่ะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว มันขี้แขหรือมันขี้อย่างวะ จักหน่อยจังถาเบิ่งเนาะเพิ่น กำลังเวลาอาบน้ำเพิ่นค่ะ สวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักนะคะสำหรับพี่น้องบอกไปที่เขามารับชมใหม่นะคะอาจจะบ่ทันได้ ฮู้นะคะ ว่าเจ้าเก่าจูเนียร์เป็นหน้าตาจังไดนะคะ ยุพาฟาร์มควายไทยอยู่พิกัดใดนะคะจังไปทำความรู้จัก กับเจ้าของฟาร์มเพิ่นค่ะ แนะนำตัวอีกจักเทื่อนะคะฮะพี่น้องเฮาผู้เพิ่นบ่ทันเคยเห็น เพิ่นบ่จัก
ครับ ผมสวัสดีครับผมประวัติกำแก้วครับ
ค่ะ
บ้านหนองโพตำบลโพสีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีสังกัดยุพาฟาร์มควายไทยครับ
ตอนนี้ก็คือ หนูพาพี่น้องมา ทำความรู้จักกับเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็สิซักใส่ได้เรียงประวัติความเป็นไปเป็นมาของเพิ่นค่ะ ซึ่งเจ้าเก่าจูเนียร์นี่ก็ดีกรีบ่ธรรมดาอีกตัวหนึ่งค่ะ ของจังหวัดอุบลของอำเภอพิมูลค่ะ ให้อายเพิ่นเว้าให้ฟังนะคะ ตอนนี้เฮาสิไปเขาหุ่มก่อนบ่ค่ะหรือจังได
เขาห่มดีกว่าผมว่า
เขาหุ่มเนาะ ตอนนี้มันแดดอยู่ค่ะ เพิ่นพา เจ้าเก่าจูเนียร์มาอาบน้ำเวลาอาบน้ำเพิ่น เขาห่มดีกว่า
มันย้านเจ้า
บ่ย่านดอกคนหูนั่น นี่ล่ะค่ะ คือเจ้า เก้าจูเนียร์นะคะ ให้อ้าย บอกความเป็นไปเป็นมาให้พี่น้องฟังเลยค่ะว่า ประวัติของเพิ่นแล้วก็ ดีกรีของเพิ่น การไปประกวดผ่านสนามได้เนี่ย
เก้าจูเนียร์ตอนนี้ อายุ3 ปีกว่าครับวันที่22 พฤษภาจะครบ4 ปีครับ ตอนนี้ลงในรุ่นฟันแท้2คู่ครับ
ใหม่ๆสดๆตอนล่าสุดบ่ค่ะ
ตอนนี้ตอนล่าสุดนี่ล่าสุดคือไปสนามสุรินทร์ครับ ได้รองชนะเลิศอันดับ4ในรุ่นฟันแท้2คู่
ค่ะ ดีกรีถือว่าบ่ธรรมดาค่ะ
แต่ปี62เพิ่นก็เคยได้ รองชนะเลิศอันดับ1มาคือกันครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าใหญ่บ่ทันเขาเดียว
ตั้งแต่อันรุ่นฟันน้ำนุ่มเนาะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ บ่ธรรมดา เจ้าเก้าจูเนียร์นะคะ ยุพาฟาร์มควายไทย ฟาร์มเพิ่นก็สิอยู่ทางนั้นค่ะเดี๋ยวจังสิพาไปส่งอีกมีหลายๆตัวที่แม่บอกเพิ่นก็มี ซึ่งเจ้าเก่าจูเนียร์นี่ก็ ผสมไปหลายมองเติมแล้วบ่อ้าย
ก็ได้พอสมควรครับประมาณ200ตัว
200ตัว ตอนนี้รับผสม เทียมแล้วบ่หรือผสมจริง
ตอนนี้ยังผสมจริงอยู่ครับ
ผสมจริง ราคาหลายปานใดคะ
ผมผสมอยู่กับคอกนี่ก็
ค่าผสม
1,500 บาทครับ
1,500 บาทแกมาเนาะ
ครับคันเราออกไปกับบวกค่ารถเพิ่มครับ
แกมา คันบ่ขึ้นบ่หยังก็แกกลับไปบ่ได้เสียเงินบ่ล่ะค่ะหรือจังไดคะ
แม่นครับบ่ให้เสีย
บ่ให้เสียคันบ่ได้คันบ่ขึ้นกันเนาะ 1,500แกมาคันแกไปหลายปานใดคะ
คันแค่ไปก็แล้วแต่ระยะทางครับ ค่ารถเพิ่นเริ่มต้นที่500 บาทด้วยกันครับ
ค่ะ
ถึงจะออกไปกิโล2 กิโลก็ถ้ามันได้ทับก็เสีย500 บาทครับ
ค่ะ
บ่ได้ทับเพิ่นก็เอาคือเก่าครับแนวรถเหมาเพิ่น
แค่เสียค่าน้ำมันเนาะ
ครับ
สมมติว่าบ่ได้ทับคันออกไป ตามระยะทางนำ บัดนี้พี่น้อง เกษตรกรเฮาที่ เอามาทับ อยู่กับนี่มีของขวัญยังไงอยู่ค่ะช่วงนี้
ช่วงนี้เหลือเสืออยู่10 กว่าตัวครับ
เหลือ10 กว่าตัว
ครับ เฮ็ดมา60 ตัว
ป้าดที่โตข้าวเดียวพี่น้อง วัง10 กว่ามื้อนี่10 มื้อนี่เนาะอ้ายเนาะเห็นมาเนาะ แปลว่าสมไปหลายโตเติบ
ครับกับแบ่งให้หมู่พวกอ้ายน้องคนสนิทเนี่ยผู้มาเยี่ยมส้มกับพี่นั่งเสือ
ก็คือโปรโมชั่นถ้าพี่น้องมาสมเพิ่นก็สิให้เสืองามๆค่ะ
ตอนนี้ยังเหลืออยู่10 กว่าตัวครับ
เสืองามๆ
บ่ได้ให้ไปแล้วให้แต่ผู้มาสมอยู่หน้าคอกอย่างเดียว
ค่ะให้อยู่หน้าคอกเนาะ เสืองามเติบอยู่พี่น้อง เสือตัวละ300 400อยู่
ตัวละ320 บาทครับ
ค่ะ
เก็บ60 ตัวตกตัวละ320 บาท
ค่ะเบิ่งเพิ่นสูงถ่วมหัวหนู 155ตั้งกล่องจักหน่อยก่อน บ่มีไม้กันสั่นพี่น้องเฮ้ย นี่ล่ะค่ะ เอิ้นได้ว่า เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีกีบ่ธรรมดาอีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง ถ้าได้ไปประกวดก็ได้ ติดที่มาน้ำเพิ่นอยู่ค่ะ
บ่เคยหลุดหนึ่งในหาจักเทื่อครับ
แต่ว่าส่วนมากบ่ค่อยได้ไปเนาะขายเนาะ
บ่ค่อยได้ไป
บ่ค่อยได้ไปทุกสนามจังสิบ่ได้ไปบ่ได้ แดนเดินสายประกวดโดยตรงเนาะ แต่ว่าคัน อันนี้ก็ซอยกันก็คือ ก็ไปร่วมงานเพิ่นซอยเพิ่นเพิ่มเติมเพิ่นขึ้นในด้านอนุรักษ์ ควายไทยเฮานี่ล่ะ ได้ที่บ่ได้ที่ก็ไปซอย ไปร่วมงาน
บ่ค่อยได้สนใจเรื่องรางวัลปานใดครับ
ค่ะ นี่นะคะอ้าย
ตอนนี้จะเน้นไปทางผสมหลายกว่าครับ
ค่ะ เน้นไปทางพัฒนาเนาะ
ครับ
แล้วก็ราคาก็เพื่อเกษตรกร
เพื่อพี่น้องครับพี่อยากเตือนอยู่พี่น้องบ้านเฮาจะไปผสมกล้วย 3,000 5,000
เอาราคาบ้านๆเฮา 1,500พี่น้องเอ้ย ค่าผสมถ้าแก่มา ถ้าออกไปก็สิประมาณหลายปานใดอ้าย 2,000 กว่านี่บ่
ประมาณนี้แหละครับ ค่ารถเปิดกับบวกเฉพาะค่ารถนั่นแหละครับ
ค่ะ
ค่าผสมผมก็ยัง1,500คือเก่า
ค่ะ
ถึงจะแก่ไปกับของผมกับ1,500คือเก่าที่เหลือเป็นค่ารถเพิ่น
ความหมาย มันบวกเพิ่มเพราะว่าค่ารถตามระยะทางเนาะอ้ายเนาะ
ครับ กับว่าเชื่องว่าตามระยะทางคือเพิ่นเริ่มต้นที่พันที่500เลยครับ ออกไปนี่ตามหมู่บ้านนี่เพิ่นก็คิด500เลยนะ
เพิ่นเขียน500เลย
ครับ
โอ้ค่าเสียเวลาเพิ่นเนาะ
ครับ
ไกลๆเพิ่นก็เอา500ค่ะพี่น้องค่ารถ
กับบ่แม่น <laughs> ไกลเพิ่นก็เอาเพิ่มขึ้น <laughs> แต่ไกลเพิ่นยังเอา 500อยู่
เขียนพี่มน
ครับแต่ในเขตพิบูลละเว้ย นี่ยัง เฮ็ดตามสูงนี่ก็น่าจะ500อยู่ครับ ถ้าไปศรีเมืองใหม่ก็อาจจะเพิ่มกว่านั้น
จ้ะ
ถ้าไปเดชก็เพิ่มกว่านั้นนะครับ
เอกลักษณ์นี่ การประกวดควายนี่เพิ่นเบิ่งตรงใดแหน่ค่ะที่เขาสิเอิ้นว่าได้ที่ได้ติดแต้มติดหยัง
ความสมบูรณ์ เป็นหลักครับ แล้วก็ความงาม
ความงามเอิ้นได้ว่าแบบใดความงาม อัตลักษณ์บ่ครบหรือจังใด
ก็ความงามก็คือ
เนื้อหนัง
มันงามมันล่ะครับ คน10คนเบิ่งแล้วว่ามันงาม
แต่ว่ากรรมการเพิ่นสิเบิ่ง
ก็คือมัน
ตาแต้มแก้มจ้ำมีหยังอยู่บ่คะ
ก็มีบ้างครับ ถือว่าเป็นส่วนเล็กน้อย
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเบิ่งความงามกับความสูงความใหญ่ซะก่อนบ่คะลำดับหนึ่ง
แม่นครับ จะเน้นไปทั้ง ความสมบูรณ์การถ่ายทอดพันธุกรรมว่าควายตัวใดมันจะออกมาคือพ่อที่สุดตัวนั้นเพิ่นจะถือเพ่งเล็งก่อนหมู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือการถ่ายทอดพันธุกรรมของพ่อพันธุ์
นี่เจ้าเก่าจูเนียร์นี่แปลว่าติด1 ใน 5มีไผแน่ค่ะที่ รุ่นๆของเพิ่นที่ไปแข่งกัน
ก็ในรุ่นฟันน้ำนมก็จะหลายอยู่ครับ แต่ตอนนี้สมัยนี้มันฟันแท้สองคู่ก็จะมีโชคมงคลครับได้แชมป์
ที่เขาคัดออกมาแล้วเหลือที่หาตัวสุดท้ายเนาะมีไผแน่ค่ะเอา
ย่างเก่าจูเนียร์แล้วก็ไผ่ทองจูเนียร์
ค่ะ
แล้วก็อีหยัง เขาใหญ่ของหมอบิด ตอนนี้เพิ่นซื้ออีหยังบ่ผมก็จำบ่ค่อยได้ ไอ้ช้างนาคา ช้างนาคานี่เป็นลูกของ ไผเนาะ ผมก็จำบ่ค่อยได้คือกันแล้วก็โชคมงคลเป็นลูกของกล้วยน้องบัว
ค่ะ
ของหมอบีดนี่เป็นลูกของ เงินอุทัยครับ
เจ้าเก่าจูเนียร์นี่เป็นลูกของ
เก้าเจริญครับ
ก้าวเจริญนะคะฝั่งตะซือเก่าจูเนียร์
ไผ่ทองจูเนียร์ก็เป็นลูกของไผ่ทองครับ
ค่ะ แปลว่า บ่ใช่ย่อยแล้วค่ะติดน้ำเพิ่นอยู่ ควายดังๆระดับประเทศอยู่ค่ะพี่น้อง
เจ้าช้างนาคานี่ผมจำบ่ได้ว่าเป็นลูกไผคือกัน
อ่ะบ่เป็นหยังค่ะ ตอนนี้เรา ก็ให้พี่น้องฮู้คร่าวๆล่ะค่ะว่าติดบ่ธรรมดาล่ะดีกรีนะคะ สำหรับพี่น้องอยากไปผสมพันธุ์อยากไปทับเนาะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ได้
094ครับ
094
998
998
7719
7719เบอร์เก่าเบอร์เดิมบ่ค่ะ ติดต่อได้ตลอดเนาะค่ะเนาะ คันพี่น้องยังไม่เยี่ยมมาชมมาได้บ่ค่ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสามอ่องนี่ ก็เกินเงินขึ้นมาครับ
ค่ะ
ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของควายไทยครับ
ค่ะ
แต่ความใหญ่ความสมบูรณ์มันก็ต้องมาก่อนครับ
ค่ะ ถ้าตาแต้มแก้มจ้ำน้อยๆจ้อยๆเตี้ยๆก็
แต่ว่า ครับ
เขาเจ้าก็คาดออกก่อนบ่อ้าย ต้องเบิ่งความใหญ่ความสมบูรณ์ความสมูทของเพิ่นเนาะ
ครับ ถ้าทั้งงามทั้งใหญ่ ก็แฮ่งดีครับ ตัวนี้เพิ่นก็ถือว่าเป็นตัวน้อยกว่าหมู่ในรุ่นอยู่ครับแต่เพิ่นก็สามารถมีรางวัลทุกรางวัลทุกสนามคือกัน
ค่ะคันได้ไป
ถึงจะเป็นตัวน้อยในรุ่น
คันได้ไปก็บ่ธรรมดาติดมาเลยค่ะบ่ได้ออกจากบ้าน นะ พาพี่น้องไปชมอยู่
ไป
อีกในคอกเพิ่นค่ะฟาร์มเพิ่นค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เป็น คอกควายงามของยุพาฟาร์มควายไทยนะคะ นี่ เพิ่นก็สิมีป้ายงามๆค่ะ ฟาร์มเพิ่นก็ใหญ่เติบอยู่ค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าจังไหนค่ะ
ตัวนี้ เจ้าขุนตาลครับ
ขุนตาล ขุนตาล เป็นหยังคือว่าขุนตาลอะ
เป็นควายมาจากตาลสุมครับ
แน่อนุว่าแล้ว
ของนายกอบต.ตาลสุม นั่นนี่โอ้
ที่เอาไปประกวดบางหันน่ะบ่
แม่นครับ
ติดที่ลำเพิ่นอยู่ว่า
เขารอบสุดท้ายมาเลยครับ เขารอบสุดท้ายแต่บ่มีรางวัลหรอก
แต่ว่าได้ติดได้เข้าอันสนามน้ำเพิ่นอยู่ จากที่ควาย50-60 โตบ่
ครับ
ได้เข้า1 ใน 10น้ำเพิ่นอยู่
บ่ได้ครับบ่ได้รุด10ตัวครับ
โอ้รุด10
โอ้นี่ ได้ก่อนนะ
ไปโชว์ตัวในลูก อายุปีกว่าบ่อ้าย
อายุส้นปีพอดีครับ
โอ้ยส้นปีค่ะพี่น้อง
เพราะว่าตอนเรามาเรามันอยู่ที่11 เดือน
ปาดติโถ เจ้าตาล ฉายาของเพิ่นค่ะ เพิ่นมาจากอำเภอตาลสุม เพิ่นมาฝากไว้บ่อ้ายหรือจังไดหรืออ้ายซื้อมา
เพิ่น ให้เอามาเลี้ยงลงสนามครับ
อ๋อ เป็นควายของนายกอบต.ตาลสุมเด้อค่ะ ผู้ละ เป็นลูกของผู้ใดค่ะควายตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของป้ากล้วยหนองบัวครับ
ลูกป้ากล้วยนะคะเนี่ย สูง140บวกค่ะ
ยังบ่ถึง40ครับ
ยังบ่ทันถึงเนาะ
135
สูงเติบเลยค่ะพี่น้อง
แล้วก็สูงเติบครับในรุ่นอายุเนี่ย
ป้าดที่โถ บ่ถึงก็ยังจังน้อยแล้ว140นี่หนูว่า
เพิ่นกำลังสิใหญ่ก็ อาจจะถึง
เตือนได้ว่าปีหนึ่งเต็มๆเนาะค่ะเนาะ
ครับน่าจะอยู่ประมาณปีหนึ่งพอดี
ค่ะส้นปีเพิ่นว่า ลูกป้ากล้วยน้องบัวค่ะพี่น้อง ดีกีบ่ธรรมดาอีกตัวหนึ่งนะคะนี่ อนาคตพอพันธุ์ ค่ะ
ความโดดเด่นของเพิ่นคือก้นครับก้นงามแฮงควายตัวนี้
ถ่ายมะนาวตัดไว้ ถ่ายมุ่นเนาะ
ครับ
ถ่ายเพิ่นสิเสมอค่ะพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นงาม นี่
ก็สิเอาไปไอ้หนองบัวลำพูอีกอยู่ครับ
หนองบัวลำพูวันที่เท่าไหร่คะ
22 23 เมษายน
ไก่แล้วเนาะ เอาไปโชว์อีกเอาไปโชว์ตัวเอาไป เขาสนามอีกเนาะค่ะ
ไปเรื่อยๆครับ คือผมเลี้ยงโดยวิธีธรรมชาติ
ค่ะ
หญ้าน้ำธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็หัวอาหารเติมนิดหน่อย
ค่ะ บ่ได้เน้นหัวอาหารมันจ้ะ
บ่ได้เน้นทั้งประกวดนะครับ คือเน้นสุขภาพของควายหลายกว่า ให้มันใหญ่โดยธรรมชาติของมัน
ค่ะ เฮ้ย บายได้อยู่บ่ล่ะ
ได้ครับ
แม่บายนี่เด้อ
ขี่ก็ได้
โอ้ย เวลาขาแข็งค่ะพี่น้อง อันนี้คือเป็นควายเถิกค่ะพี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งแล้วล่ะ ป้าอายเบื้องยิก ไปชม ควายแม่งามๆอีกค่ะวันนี้ ตัวแม่นี่แหละค่ะ ตัวแม่นะคะเนี่ย นี่ แหละค่ะ มีหลายตัวน้ำกันค่ะ นี่เป็นตัวแม่ค่ะพี่น้องเพิ่นชื่อว่าจังไดคะอ้าย
ตัวนี้ บ่มีชื่อครับ
บ่ทันได้ตั้ง
ผมจะเน้นทั้งแม่พันธุ์หลายกว่า
จะไว้เป็นแม่บอก
ครับ
อายุจักปีนะคะ
ตอนนี้16 เดือนครับ
16 เดือนนะคะ ส่วนสูงเพิ่น
เป็นลูกของยกจูเนียร์ครับผม
ปาดที่ถูก สายเลือดดีพี่น้อง สูงหลายไปเลยค่ะ
130 กว่าๆนี่ครับ
130 กว่า
ประมาณ 35
อัตลักษณ์ชัดเจนเนาะค่ะ
ครับ
นี่แหละ
ตัวนี้แม่เพิ่นดีครับแม่เพิ่นเป็นลูกของดาวเหนือ ประมาณ135
แม่เป็นลูกดาวเหนือแล้วค่ะพี่น้องเด้อ เอิ้นได้ว่าควาย พัฒนาแล้ว
ก็คือ สายใบยก กับสายเพชรอุดรครับ
ค่ะ นี่นะคะ สามเพิ่นสีใหญ่ บ่มีตัวเปิดราคาบ่อายอยู่ดิ
เฮ้ยเปิดแม่นี่อยู่ครับ
ค่ะไป พี่น้องส้มภูเขาค่ะ
143ครับ
ตัวนี้จะเปิดแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ
143ลูกตัวที่3ในท้องผสมเก่าจูเนียร์ได้ประมาณ7 เดือน
ค่ะ เปิดไลฟ์บันไดค่ะนี่
ผมซื้อมา250,000ว่าจะเอาแต่ทุนครับ
โอ้ย คือดีแท้พี่น้อง ซื้อมา250,000แล้ว แต่ว่าเว้าตอนนี้เฮาสิเอาเป็นไปเป็นโคมหรือจังไดคะเนี่ย
ไปทั้งโค้งครับ
โคมนี่สอง
ตอนผมซื้อนะผมซื้อ มันตัวเดียวหมอนั่นท้องมากครับ
ติดท้องมา
ครับ เพราะว่าเป็นลูกใบเบิ่มพันล้านมีใบมีหลอด
ตอนนี้เพิ่นท้องบ่คะ
ตอนนี้ท้องไอ้เก้าจูเนียร์ครับ
ท้องกับเก่าจูเนียร์นี่ล่ะค่ะที่เฮาทายบางหัน นี่ แม่ ชื่อเพิ่นว่าจังไดค่ะ
คืออีปุครับ
แม่ปุ๊นะคะ ลูกเพิ่นคือเจ้า แสนเสน่ห์เนาะค่ะ
แสนเสน่ห์ครับ
แสนเสน่ห์ อยู่พุ่นค่ะเดี๋ยวจึงไปเบิ่ง
ตัวนี้
อีหลีบ่อ้ายสองโตนี่250,000อีหลีบ่สิเปิดแล้วค่ะ
แม่นครับสองตัวสามหัวใจครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อบัดนี้ ฝ่าวมาเด้อบัดนี้พิกัด อัน
143ครับประกันความสูง
143ความสูงค่ะพี่น้องแม่บอกเลยล่ะ
บวกลบบ่เกินขีดหนึ่งครับ
ท้องได้จักเดือนอะไรนี่
น่าจะอยู่ที่6 เดือนกว่าครับ
โอ้ย
ก็ต้องเบิ่งมือผสมอีกที่หนึ่งเพราะว่าผมจำบ่ค่อยได้ปานใดเพราะแต่ผมเขียนไว้อยู่
เบิ่งลูกเพิ่นพี่ค่ะพี่น้อง เด้อค่ะ250,000ซื้อมาแล้ว250,000บัดนี้พี่น้องสิมาให้หลายปานใดกะเดี๋ยวแต่ดุลพินิจเด้อค่ะ
แล้วแต่ครับว่าแต่ว่าขาดทุนผู้ขาย
ว่าแต่บ่ขาดนะคะ
สาเหตุที่ผมขายนี่คือผมไปซื้อมาอีกสองแม่ ผมไปซื้อมาแล้วสองแม่ครับเดี๋ยวเอามาสิ้นเดือนนี้
ยังบ่ทันเอามาเนาะ
ครับ ตอนนี้มันจอยเนี่ยมันมีหยังให้กินแต่รับประกันท้องทุกอย่าง ตัวนี้ผมบ่รับประกันหรอกว่าเป็นลูกเบิ่มหรือบ่แต่ใบหลอดมันคือเบิ่มครับ
นี่เด้อค่ะ อายุจักปีกว่าอ้าย
น่าจะต้นปีพอดีครับ
ส้นปีบ่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่าหนูเห็นแต่เพิ่นน้อยๆก็บ่ธรรมดาล่ะ
คือผมเลี้ยงบ่เป็นบ่มันบ่ใหญ่
หนูมาถ่ายตอน ประมาณ4 เดือน5 เดือนที่ผ่านมานะคะ นี่
ตัวนี้ลำตัวยาวครับยาวอีหลี
พี่น้องเอ้ยฝากมาเอาเด้อ เพิ่นซื้อมาแล้ว250,000จะเปิดแบ่งปันพี่น้องว่าแต่บ่ลุบทุนค่ะพี่น้อง
ซื้อแม่ม่านตัวเดียวครับ250,000
250,000นั่นซื้อมาตอนที่เจ้า แสนเสน่ห์อยู่ในท้อง
ครับ
พี่เซียนบัตรแบ่งปัน ให้เกษตรกรจับต้องได้เลยค่ะราคานี้เนาะ อนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งเลยค่ะตัวนี้บ่ธรรมดาอีก ปีกว่าแล้วเนาะอ้ายเนาะ
น่าจะยังบ่ถึงปีบ่เต็มปีดีครับแต่จะต้นปี
บ่ถึงปีปานใดหรอกครับเพราะว่าหนูมาถ่ายช่วงนั้นเพิ่นก็3 เดือน หนูมาถ่ายผ่านมา6 เดือนนี่ล่ะ6 7 8 9
น่าจะอยู่นี่แหละครับน่าจะต้นปี
9 10นี่ล่ะเนาะ9 เดือน10 เดือนนี่ล่ะประมาณ
น่าจะเลยแล้วครับ10 เดือนนี่เลยแล้วครับ
เอาเท่าไรก็เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยละค่ะเบาๆได้2 3ในท้องอีกลูกเก่าจูเนียร์ค่ะอยู่ในท้องเอาพี่น้อง
ก็คิดว่าจะเป็นตัวเมียผมเลย ตัวมันเป็นตัวผู้แล้ว
โอ้ มาธรรมดาแม่บอกของเพิ่นเลยล่ะค่ะเพิ่นสิปล่อย สมติดแล้ว สูง143ยาว อ่างลึก ค่ะพี่น้อง ตัวนี้กับแม่บอกอีกบ่ค่ะ
ตัวนี้แม่ของเก่าจูเนียร์ครับ
เป็นแม่ของเก้าจูเนียร์เลยเป็นแม่เได้ว่าแม่เฒ่าแม่คกแม่เข่าเลยล่ะค่ะตัวนี้ ท้องอยู่บ่ค่ะนี่
อันนี้ผ่านรอบครับ
ท้องก็ไผไว้
ผ่านรอบยกเขาครับ
ยกขาว
ใส่เงินอุทัยไปแล้วว่าติด
ยกขาวเพิ่นอยู่ฟาร์มไหนค่ะ
ฟาร์มไป นอนคูนฟาร์มครับหนองบัวลำพูของประธานไหมพงศักดิ์แก้ววังไส แต่ตอนนี้เพิ่นเสียชีวิตแล้วครับยกเขา
เป็นสมหลอดบ่ค่ะใบ
สมหลอดครับ
อ๋อสมเทียมค่ะพี่น้อง ผ่านรอบละ
ครับน่าจะผ่านรอบอยู่ กำลังจะเข้ารอบสองนี่ล่ะ ติดบ่ติดบ่ทันจักคือกัน
จ้า อ่ะตัวนี้เปิดราคาอยู่ค่ะ
ว่าเปิดครับเขาให้ผมล้านหาวนะ
ให้ล้านห้า
ครับ
เพิ่นเป็นให้ลูกงามว่าซั่นซะตัวนี้ให้ลูกงาม นะ
นั่นคือลูกคนครับของ4 เดือน
ตัวแม่ว่านะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ เพิ่นอยากอาบน้ำแล้วสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณได้หลายๆเลยค่ะ ฝากพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ตามรับชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องโบแฟมิลี่เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนำเลยค่ะขอบคุณหลายๆค่ะลาอายไปค่ะสวัสดีค่ะ